สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสะใภ้บั้งไฟโก้จะมารีวิววิตามินสำหรับน้องๆหนูๆที่กำลังเตรียมตัวเข้ามหาลัยเนาะช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณไม่กี่เดือนนะคะ อย่างสอบเน็ตแซดโควต้าขอนแก่นก็ จะสอบกันเดือนกุมภานี้นะคะ ก็จะมีวิตามินมาแนะนำเนาะเผื่อ คุณแม่คุณพ่อหรือน้องๆหนูๆคนไหนสนใจนะคะ ว่าเอ๊ะช่วงนี้อ่านหนังสือหนักกินวิตามินอะไรดีนะคะ สำหรับตัวแรกเลยก็จะเป็น ตัวแบนเนอร์สูตรนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำมันปลาผสมกับวิตามิน บี รวมเนาะน้ำมันปลาก็จะช่วยในส่วนของการบำรุงสมองนะคะ แล้วก็วิตามิน บี รวมก็ไปช่วยการทำงานของ ระบบประสาทนะคะ มันก็จะเป็นสูตรรวมๆนะคะ มีส่วนประกอบของเลซิติน โปรตีนสกัดน้ำมันปลานะคะ แล้วก็พวกวิตามิน บี ต่างๆ แล้วก็มีโฟลิกไลโบฟลาวิน อันนี้ก็ให้ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ หลังอาหารค่ะ มื้อไหนก็ได้เนาะ เป็นบีล็อกค่านะคะ อันนี้ ที่ให้น้องทานเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยอะค่ะ ก็เลยสูตรเนี้ยตัวนี้อาจจะมีเป็นวิตามินซีเป็นหลักเนาะ วิตามินซีจะมีวิตามินซีอยู่ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็เป็นพวกวิตามิน บี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แร่ธาตุอีกนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบบเม็ดฟู่นะคะ น้ำหนึ่งแก้ว หย่อนเม็ดยาลงให้เขาละลายเนาะ แล้วก็ให้ดื่มหลังอาหารค่ะ ตัวนี้ก็วันละเม็ดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัด จากใบแปะก๊วย
ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับการบำรุงสมองและการเพิ่มความจำนะคะ จะทำให้เลือดไปไหลเวียน เลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นวิตามินบำรุงสุขภาพดวงตานะคะ เนื่องจากว่า น้องๆหนูๆเขาใช้สายตาเยอะนะคะ ก็ต้องบำรุงในส่วนนี้ด้วยก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวอย่างก็คือเป็นพวกสูตร ลูทีนบิวลี่สารสกัดแอสตาแซนทีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็คือถ้าสนใจ วิตามินพวกนี้ก็คือสามารถเดินเข้าไปที่ร้านขายยาแล้วก็ปรึกษาเภสัชกรประจำร้านได้เลยนะคะ ให้เขาแนะนำว่าควรจะใช้ตัวไหนดีเพื่อให้เหมาะกับน้องๆแต่ละคนนะคะ